วันนี้มาพบกับสองแสงดาวแ,แนลน,นี้ม้าในตอนขับพี่น้องมาบุกสวนสาลีบุกสวนสาลีน้องสาวใช่ยินดีเจ้ากับสบ,บายดีขคนนี้ตีสวยงามบปได้พี่น้องได้รายได้เสริมของ Sao hay sao nắp nhoong kìa đôi cho kép bên đi hảy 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 Bố hảy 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 nè xúc là bố chắc vương มันคือเหลืองไม่แม่ไก่ไก่ตัวนี้ชุกมันสุกเลยนะฮะมึงดูหานายมันสุกแล้วกินได้บมูจักชุกลแล้วบ่ไปเอาหมอไปยู่ใสเจ <ๆ S 1> ้าหูจักอยู่บ่หมากได้มันสุกหม,งมงงูลันไซพี่น้อง คนเกิดยำหน่ำพี่น้องยังเตี่ยเสยคนเกิดเดือนแปดพี่น้องวันที่ประมาณวันที่สี่นี่แหละคนเกิดมีแต่เลขคู่พี่น้องอันนี้นะนี่นะมาเจ็บบ่ฮะาบบมาเจ็บบอ่อหน่ะนะมาเจ็บบ่เจ็บบ่จังอ้ยโอ้ย

ไปด้บมงสิ่งถูกปลูกเฮงปลูกกินเจ้านัาปลูกน่ะด้วยแตอว่ะ